ธรรมนะคะกับหลวงพ่อพระพยอมนะคะตอนนี้หลวงพ่อพระพยอมอยู่ในสายแล้วนมัสการค่ะ
นมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพร สวัสดีสวัสดีจ้ะ
ค่ะ หลวงพ่อครับ
วันนี้ที่วัดหลวงพ่อเป็นไงครับร้อนฝนมีไหมฮะ
อ่า
ตอนนี้ฟ้าครึ้มครึ้มแดดไม่ร้อนพอดีพอดีคนก็มากันเยอะพอสมควร
อ่าครับ
ค่ะ มา ช่วงหยุดยาววันนี้นี่มากันค่อนข้างที่จะเยอะเลยใช่ไหมคะหลวง
4 วันนี้คนเพียบรถเต็มวัดเลย
โอ้โหค่ะอืม
นะครับก็เป็นสิ่งดีคราวนี้ในสังคมปัจจุบันหลวงพ่อมีคำพูดหนึ่งที่มักจะพูดกันก็คือว่าคนทำดีไม่ได้ดีคนทำชั่วได้ดี ปรากฏว่าคนทำดีหลายๆคนก็บอกว่ามันก็เกิดการท้อแท้เหมือนกันนะเวลาทำดีแล้วไม่ได้ดีบางทีเนี่ย ไม่ได้ดีธรรมดานะกับโดนจับไปอยู่ในกรงในห้องขังอะไรต่างๆด้วยโดยที่ตนเองไม่ได้ทำผิด ลักษณะแบบนี้เนี่ยหลวงพ่อจะให้คติธรรมแนะนำอย่างไรดีฮะ
ฟังหลวงพ่อพุทธทาสท่านอธิบายไว้ว่า ทำดีเนี่ยไม่ต้องใครใช้เติมว่าได้
ค่ะ
ทำดีเนี่ยมันดีของมันอยู่แล้วล่ะแต่ผลจะติดคุกติดตารางเสียเงินเสียทอง มันเรื่องของผลที่ออกมา มันไม่เกี่ยวกับตัวดี ตัวดีนี่ทำปั๊บมันก็ต้องดี ยังไม่ทันทำเลยคิดจะทำดีๆเนี่ยมันก็เริ่มดีพอลงมือทำก็ยิ่งดีพอทำเสร็จนิสัยสันดานอุปนิสัยที่ดี ก็จะตามมาขึ้นทันทีเพิ่มขึ้นทันที ท่านเปรียบอย่างนี้นะ ทำชั่วเนี่ยเหมือนรีดนมจากวัว รีดออกมาเนี่ยโอ้ยคนทำคนรีดเนี่ยมีแต่นึกว่าหวานมันได้กินนมใสนมข้น แต่ ทำไปทำไป ทำมามากๆเข้า นมนั้นออกมาอาการเปรี้ยว
อืมค่ะ
เป็นนมเปรี้ยวกินไม่ได้ ตอนนั้นแหละความชั่วจะเริ่มให้โทษให้ทุกข์ให้ทรมาน แต่ว่าบางทีเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่า ไอ้กรรมดีกับกรรมชั่วนี่นะ บางทีคนทำกรรมชั่วแต่ยังไม่ได้รับผลชั่วตอนนั้น ที่เป็นเรื่องทุกข์ทรมานจิตใจ
อืม
เพราะเขาเรียกกรรมสองกรรมมาช่วยกันอยู่
ค่ะ
สลับกันอยู่อุปถัมภกกรรม กับอุปปีฬกกรรม ช่วงที่เราทำชั่วเนี่ยแต่ว่าอุปถัมภกกรรมเก่า มันยังช่วยดีดูแลดีอยู่มันก็เลยรอดไป ขณะที่ทำกรรมดี แต่อุปปีฬกกรรมมาบีบคั้น เพราะอดีตที่เคยทำความบีบคั้นกลั่นแกล้ง ใครต่อใครเขาก็เยอะ ใส่ร้ายป้ายสีใครต่อใครเขาก็เยอะ
ค่ะ
พอมาชาตินี้ก็โดนเขาบ้าง
อืม ค่ะอย่างนี้เนี่ย
มันก็เหมือนในสภา พอเราใส่ร้ายไปฝ่ายหนึ่งก็โต้กลับแรงๆ
ค่ะ
โต้ไม่ถูกทำไปในอธิบายอะไรไม่ได้ก็อ้างโกงข้าวอะไรทำนองนั้นแหละ
อืมก็ discredit กันไปกันมาแบบนี้นะคะอย่างนี้หลวงพ่อคะ คำที่ว่าทำดีได้ดีจริงทำชั่วได้ชั่วจริงอันนี้ยังใช้ได้ถูกต้องไหมคะ
แน่นอนแต่ผลลัพธ์มันไม่แน่นอนหรอกไอ้ที่เป็นขณะปัจจุบันน่ะนะ เช่นคนไปช่วยคน รถชนเนี่ยและไอ้รถมาข้างหลังชนไอ้คนช่วยพลเมืองดีได้ตายอีก
อื
อย่างนี้จะบอกว่า
ม
พลเมืองร้ายได้หรือเปล่า เขาก็ยังเรียกพลเมืองดีใช่ไหม
อืม ค่ะ
เขาไม่ได้เรียกพลเมือง พลเมืองไปช่วยคน และพลเมืองนั่นก็ตายเป็นพลเมืองชั่วหรือเปล่า
อืมค่ะ
ไม่ได้เป็นพลเมืองชั่วเลย
ค่ะ
ก็ยังเป็นพลเมืองดี แต่ผลคือว่าไอ้คนที่ไม่ดีมันขับรถมามันไม่ระวังอะไรต่างๆมันก็เกิดอุบัติเหตุเป็นอุบัติเหตุขึ้นมาได้ นั้นคนที่ไปช่วย จะมาบ่นว่า พลเมืองร้ายไม่ได้ ถ้าเป็นพลเมืองดีก็ยังดีอยู่นั่นแหละ
อืม ค่ะ
แต่ผลถูกชนเนี่ย มันก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม อย่างนี้ทำดีแต่ไม่ได้ดีแต่ก็ต้องทำดีต่อไปใช่ไหมคะ
แน่นอนถ้าใครขืนว่าทำดีทีสองทีไม่ได้ผลตอบสนองตามใจต้องการแล้วจะเปลี่ยนไปทำชั่ว อันตรายแน่นอน จะได้เจอนมเปรี้ยวแน่นอน
ครับ คราวนี้คนที่ทำไม่ดีแล้วครับหลวงพ่อแล้วปรากฏว่าโอ้โหได้ดีสังคมก็ยกย่อง แบบนี้เนี่ยเป็นยังไงดีฮะ
อ๋อเดี๋ยวจะขอให้เขาทำให้ได้ขนาดเถอะ ทำความชั่วให้ได้ปริมาณที่ความชั่วมันเปรี้ยวมันเผ็ด มันแสบมันร้อน แต่เดี๋ยวจะสะสมไว้เยอะๆเดี๋ยวต้องมีโอกาสพลาด แน่นอน ก็ดูที่
อืม
คนบางคนเนี่ย เห็นไหมโกงมาหนีไป ต่างประเทศ โอ้หนีมาเมืองไทย ก็ยังมาโดนจับจนได้
อืมค่ะ
หลบหนีไปหลบหนีไปตั้งหลายรอบหลายตลบ แต่เอาไงหนีกฎกรรมไม่พ้นหรอก หนีกฎหมายหนีได้ แต่หนีกฎกรรมไม่ได้
ค่ะ
อืมครับ
นั่นหมายความว่าทำดีต้องได้ดีมีอยู่จริงใช่ไหมคะ
มันไม่ต้องแค่จะเติมได้สิถ้าเติมได้มันก็ต้องมีตัว เหตุปัจจัยอีกเยอะ
ค่ะ
แต่ว่า คิดดีทำดี มันอยู่ในตัวของมันในพฤติกรรมของมัน
ค่ะ
พอนึกจะทำดีเนี่ย ความคิดก็เริ่มดีลงมือทำพูดจาอะไรต่างๆมันก็จะดี แต่ส่วนที่ว่าไปโดนลูกหลงตายไปทำอะไรเป็นบาดเจ็บ เป็นเสียหาย
ค่ะ
บางทีเนี่ยทำดีเสียเงินเสียทองต้องไปถ่ายประกันตัวมาทั้งที่ไปช่วยเขา แต่ก็หาว่าไอ้คนช่วยเนี่ยมันทำเขาเจ็บทำเขาตาย
ค่ะนั่นหมายความว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมัน เราต้องเดินหน้าทำดีต่อไปแล้วท้ายที่สุดเนี่ยกฎแห่งกรรมเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดเองใช่ไหมคะหลวงพ่อ
มันขอให้ทำให้สะสมจนเป็นบารมี
ค่ะ
จนมันไม่สามารถคดีทำอะไรได้ แต่ถ้าเราไม่ทำดีต่อแล้วไปก่อคดีซะ เปลี่ยนจากบารมีเป็นคดีซะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องขาดทุนเลยทีนี้
อืม
ยังไงก็ต้องอยู่ฝ่ายบารมีไว้ก่อน หลีกเลี่ยงคดีให้ได้ จะไม่ไปก่อไปทำกับเขาเด็ดขาด
ค่ะ
ครับหลวงพ่อเวลาทำดีแล้วก็อาจจะโดนสังคมพิพากษาหรือว่าใครมาทำให้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเนี่ยทางพระก็เคยได้ยินเหมือนกันนะครับหลวงพ่อว่านี่แหละเป็นการพิสูจน์ตบะว่าเรามีความเข้มแข็งในการที่จะต้านทานสิ่งที่มันประดังเข้ามาจากการทำดีของเราได้มากน้อยแค่ไหน เรื่องนี้เป็นยังไงครับหลวงพ่อ
ได้ มันต้องเพียงดีให้มันเข้มแข็งให้มันยาวนาน
ค่ะ
บางทีเนี่ยบางคนเนี่ย
ครับ
อะไรเคนวิอาดิสันที่ได้รับรางวัล โนเบล
ฮะ
แล้วก็ติดคุกติดตาราง จนกระทั่งต่อมาก็ได้เป็นประธานาธิบดี
อ๋อเนลสันครับผม
เนลสันเอเวล่า
ฮะ
กว่าจะได้รับเป็นประธานาธิบดี ก็ติดคุกติดตารางตั้งนาน เนี่ยเหมือนกับอะไรนะ เมื่อ2 วันเนี่ยพม่า สังหารแขวนคอ ผู้เคลื่อนไหว
ค่ะ
ในพม่า
ครับ
เขาก็เคลื่อนไหวเพราะอยากจะได้ประชาธิปไตย ไม่อยากให้บ้านเมืองอยู่ใต้อำนาจเผด็จการทหาร แต่แล้ว ความเคลื่อนไหวของเขามันน้ำน้อยแพ้ไฟอ่ะ เขาก็ต้องมา โดนแขวนคอแต่อย่าลืมนะ มาเองคนทำเองคนสั่งเอง คนออกกฎหมายเองใช้กฎหมายพิเศษของตัวเอง ไม่ได้เป็นไปตามกฎหมาย สากลโลกเขา ตอนนี้เขาก็จะบอยคอตเขาก็จะประณาม ก็จะอยู่ไม่เป็นสุขรับประกันได้เลย
อืม
เมื่อกลุ่มสิทธิมนุษยชน
ครับ
ออกมาเคลื่อนไหว มาด่ามาประณาม เชื่อว่าผู้นำทหารที่เผด็จการ ออกคำสั่งสังหารเนี่ย
ค่ะ
ถามว่าเขาจะได้ดีไหม
อืม
เขาได้อำนาจแต่เขาได้สิ่งที่ตามมาน่าเกลียดที่สุด
ค่ะ
ได้อำมหิตซาดิสโหดร้าย ใจดำเหี้ยมอำมหิตเนี่ย เขาได้สังหาร แต่เขาได้ตัวหนึ่งไปในตัวของเขาเองเลยคืออำมหิตซาดิสโหดร้ายไร้เมตตา ไร้การให้อภัย คนในชาติเดียวกันแท้ๆทำกันอย่างนี้ได้ ไม่มีชาติไหนที่ก็จะยกย่องสรรเสริญว่าทำถูกทำดีได้เลย
อืม
อืม
ครับในสังคมปัจจุบันครับหลวงพ่อมันก็มี ตัวอย่างทำให้เราเกิดพฤติกรรมเลียนแบบโดยที่อาจจะไม่ได้แยกว่าอะไรดีอะไรไม่ดี
ค่ะ
เรื่องเหล่านี้อยากให้หลวงพ่อช่วยให้คติกับพวกเราด้วยนะครับว่าเราควรที่จะคิดอย่างไรในการที่จะ ทำดีแล้วก็ดำเนินชีวิตให้มันเกิดความดีตลอดไปครับ
ก็ขอให้ท่านผู้ฟังรายการนี้ ให้ครวญทบทวนให้ดี ว่าเลือกทางเดินไหน ระหว่างบาปกรรมชั่วเลว กับทำอะไรแล้วมันแลดูดี พูดคิดอะไรเขามองเราว่าเป็นคนแลดูดีแล้วดูดีไปตั้งแต่เด็กเป็นหนุ่มสาวคนแก่เฒ่า แก่เฒ่าอย่างดูดีนี่ มันสั่งสมความดีไปทีละน้อยละน้อย จนห่อหุ้มอุปนิสัยสันดาน
ค่ะ
ให้ ไม่ยินดีกับชั่วร้ายเลย จนมีนิสัยรักดี จนคนทำดีเนี่ยมันได้ผลสุดยอดอยู่เรื่องหนึ่งคือเป็นคนรักดี แต่คนรักดีเนี่ยทุกอย่างมันจะดีไปหมด ที่ทุกวันโลกเราปัจจุบันยุ่งเนี่ยไอ้คนไม่รักดี
อืม
ลูกไม่ดีเนี่ยพ่อแม่ก็ด่าว่าไงไอ้ลูกไม่รักดี
ครับ
คนด่าตั้งแต่เด็กไปยันโตมันเอาดียากมันเอาดียาก
ค่ะ อืม ค่ะ มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะหลวงพ่อพูดถึงเรื่องของคนที่ทำดีแต่ว่าพอทำดีแล้วเหมือนมีคนหมั่นไส้เหมือนใช้คำว่าอย่าเด่นจะเป็นภัยอันนี้หลวงพ่อ ยังไงดีคะ
มันไม่เป็นไรหรอกคนอิจฉาดีกว่าคนสงสาร
อืม
ถ้าเราอยู่ในโลกนี้มีคนสงสารเราเนี่ยแสดงว่าเราแย่ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้ามีคนอิจฉาเรานี่แสดงว่าเราดีเลยเขาใช่ไหม
อืมค่ะ
เลือกเอาดิเลือกทำตัวให้เขาสงสาร ไม่น่าสงสารน่าสมเพชเวทนา
อืม
ค่ะ
หรือทำตัวเขาอิจฉามันก็เรื่องของเขาไอ้เรื่องอิจฉานี่มันมีเรื่องเด็ก
ค่ะ
เด็กๆมันก็อิจฉากันพี่อิจฉาน้อง
ค่ะ
พอน้องรักแม่รักน้องมาก มันก็เริ่มอิจฉาน้อง นะเรื่องริษยาอิจฉาเนี่ย
อืม
มันไม่สามารถที่จะไป หักห้ามใจก็ได้เราห้ามใจเราไม่ให้ทุกข์ก็เรื่องโดนอิจฉาดีกว่า
ค่ะ
แต่ห้ามใจคนไม่ให้อิจฉาเราเนี่ย
อืม
มันไม่ได้ห้ามฝนไม่ให้ตกไม่ได้
อืม
ห้ามแดดไม่ให้ออกไม่ได้ แต่เรากางร่มเมื่อฝนตกแดดออกให้เราร่มหัวร่มเย็นได้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ เราก็ทำแบบนั้นไปเลย
อืม ดีกว่าไปทำชั่วนะคะทำดีดีกว่าเดินหน้าต่อไปแม้ว่าจะไม่ได้ดีแต่ว่าสักวันหนึ่งมันน่าจะมีผลอะไรที่ทำเป็นผลลัพธ์ออกมาดีบ้างอะนะคะหลวงพ่อ
ใช่ ใช่อย่าไปหักร่มทิ้งซะ เอาร่มทำไว้ก่อน เราร่มเย็นใครจะอิจฉาใครจะตาร้อนยังไงแต่ขอให้ใจเราร่มเย็นไว้ก่อน
ค่ะ
เขาร้องเขาอิจฉาเขาก็ร้องเขาก็ทุกข์เองเขาจึงเรียกว่าอิจฉาตาร้อน
ค่ะ อิจฉาตาร้อน
อันนี้ตาเราเห็นคนอิจฉาเราเราก็อย่าไปร้อนกับเขาได้ไหม
ค่ะ ให้เรานึกว่าเสมอว่าแสดงว่าเรามีดีใช่ไหมคะ
ใช่ เขามีกรรม
ค่ะ
อืม
เขาเป็นคนอยู่ไม่สุขเป็นคนอยู่แบบทนไม่ได้เห็นใครได้ดี เป็นคนที่ น่าสงสารนะ
ค่ะ
ยังไงก็แผ่ความสงสารไปเขาหน่อยนะครับ
ค่ะหลวงพ่อค่ะแล้วคนประเภทนี้เนี่ยคนที่ชอบอิจฉาคนอย่างนี้เราจะใช้ธรรมะข้อไหนยังไงช่วยให้เขาลดผ่อนคลายได้บ้างคะ
อืม
เขาบอกว่ามันก็ต้องมีความรู้สึกชอบช่วยชอบให้อภัยเนี่ย คิดให้อภัยเนี่ยใจมันร่มเย็น คิดอาฆาตพยาบาทอิจฉาริษยา มันอยู่ร้อนนอนทุกข์ เพราะฉะนั้นอยากอยู่เย็นเป็นสุขก็ต้อง
อืม
ปล่อยก็ไปตามกรรมของเขา เราอย่าไปแบกกรรมของเขามาอย่าไปรับลูกริษยามาแค้นมาเคือง
อืม ค่ะ
เขาริษยานี่เขาก็เดือดร้อนตัวเขาแล้ว
ค่ะ
แต่เราไปรับริษยาของเขามาเนี่ยมาแค้นมาขัดมาเคืองมาอึดอัดเนี่ย เราไปรับลูกมาทำไมนะเขาเรียกรับเผือกร้อนไม่ดีใช่ไหม
อืม ค่ะ
มันร้อนไปเปล่าๆร้อนมือร้อนไม้
ค่ะ เขาอาจจะทุกข์อยู่ในใจของคนเดียวส่วนคนที่ทำดีไปอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีอีกคนนึงอิจฉาริษยาเราอยู่แต่คนนั้นเขาร้อนรุ่มอยู่ในใจอยู่ของเขาคนเดียวนะคะหลวงพ่อ
ใช่เขาเคยเปรียบเทียบนี้นะ ไอ้คนถูกอิจฉานอนหลับไปแล้ว
<chuckles> ค่ะ
ไอ้คนอิจฉายังนอนแค่นอนอึดอัด นอน มันไม่น่าจะดีเลยเราเกินเราไม่น่าจะรวยกว่าเราไม่ได้หน้า ได้ยศได้ตำแหน่งไม่น่าจะสวยกว่าเรา อะไรต่างๆนอนเดือดปุดปุดปุดอีกคนหนึ่งหลับสบาย
ค่ะ
แล้วเอาไหนอ่ะ
อืม ค่ะ
ครับ คราวนี้ในเรื่องของคนที่อิจฉาเนี่ยหลวงพ่อบางทีเขาก็ มาเป่าหูเราให้เราเข้าใจคนโน้นผิดคนนี้ผิดว่าคนนั้นเขาไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้ทั้งๆที่สายตาเราก็คิดว่าเออคนนั้นเขาก็ทำดีเขาก็เป็นคนดีเนี่ยลักษณะคนที่มาเป่าหูแบบนี้เนี่ยเราควรที่จะคิดยังไงครับหลวงพ่อ
<chuckles> อืม
แหมคนรับช่วงรับลูกมาเป่าต่อนี่ก็ จะเรียกว่าน่า สงสาร น่าสงสารเอาไฟมาเผามาเป่าต่อ
ค่ะ
แทนที่จะอยู่กันเย็นๆเอาเรื่องร้อนๆมาพ่นมาเป่าใส่กันนี่ ไม่ใช่ดี แต่ต้องคิดว่าคนนี้ไม่ฉลาดเลยข้ามความริษยามาเป่าต่อเข้าหูเรานี่ ทั้งที่เราไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นเนี่ย เขายังอุตส่าห์คาบมาเป่ามาต่อให้เราอีก
ค่ะ
สงสารเขาไป
ค่ะ
ที่เขาอยู่ไม่เป็นสุข
อืมเหมือนเวลาเราเห็นคนทำบุญแล้วเราก็บอกว่าอนุโมทนาบุญด้วยนะอย่างนี้ใช่ไหมคะหลวงพ่อเห็นใครทำดีก็บอกอนุโม
แต่ เขาเรียกพอยินดี
อ่าค่ะ
เขาใช้คำว่ามุทิตากับเขาจะตั้ง ถ้ามุทิตาเนี่ยมันกดเหยียบความริษยา
ค่ะ
เวลาใครเขาได้ดีเนี่ยพอยินดีกับเขาอนุโมทนากับเขา แต่ไม่ใช่ปากว่า ยินดีด้วยนะที่จะได้สำคัญ แต่ในใจกระหึ่มถ้าไม่มีมันเราได้แน่ๆ
<chuckles> <chuckles> ค่ะ ต้องยินดีจากใจจริงๆ
ใช่ใช่
ได้ครับหลวงพ่อตอนนี้ที่วัดมีกิจกรรมอะไรที่จะบอกญาติโยมบ้างครับ
อืม
ก็มีการคนมาถวายสังฆทาน มีการทำบุญทำทานอะไรกันมีแจกผลไม้ไม่หยุด
ค่ะ
ทุเรียนก็มีแจกเงาะก็มีมะกะท้อนก็มีมะม่วงก็มีส้มโอก็มี ตอนนี้แจกผลไม้กันทุกวัน และพรุ่งนี้วันอาทิตย์มีเทศ ทุกวันอาทิตย์ ช่วงเข้าพรรษานี้จะมีเทศบ่ายโมงครึ่งทุกวันอาทิตย์ออกพรรษาแล้วจะเทศอาทิตย์ต้นเดือนเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
แค่นี้นะเจริญพร
ค่ะ
ครับกราบนมัสการครับ
นมัสการค่ะหลวงพ่อ
สวัสดี
ครับ